ก็จะมารีวิวนะครับ ยางปิงปองที่คุณหนุ่มสะสมนะครับ อันนี้คือยางที่ใช้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ ไม่ได้ติดแล้วนะครับ เพราะว่า ชำรุดทรุดโทรมขายเรียบร้อย ยางดูนิกที่เป็นตำนานนะครับของ JO Platin นะครับผม ยางพุ่งยาง หมุน JO นะครับ นี่ถ้าพูดถึงยางเม็ดที่ หลอนศาสตร์ถูก Destroyer นะครับ ตัวซิก้า แล้วก็เม็ดสั้นที่ดีมากนะครับของซิก้าป้านะ โอ้ยางในตำนานอีกแผ่นหนึ่ง ที่หลายคนเคยใช้กัน ลักซ่าเซเว่นนะครับยาสก้าขายดีที่สุดของยาสก้านะครับ เฟกซันซอฟอันนี้ของกิโวนะครับ กิโว บูสตอมอันนี้ของโดนิกรุ่นใหม่ ที่ ราคาไม่แรงอย่างที่คิดนะครับ บาราคูด้าบิ๊กสแลมนี้รู้จักกันดีเลย บาราคูด้ากับบาราคูด้าบิ๊กสแลมแต่บิ๊กสแลมมันจะนุ่มแล้วมันก็จะพุ่งมันจะเสียงดังนะครับผม โกสนี่เป็นยางที่ มันก็ตีไม่ไปแต่ว่าหยุดลูกดีมาก โกสซันเบยนะครับ นีโอเฟกกีโว ตระกูลกีโวเยอรมัน พุ่งจ็อกเร็ว ออรัสซอฟก็เป็นยาง เหนียวของ ยางรุ่นท็อปของที่บ้านนะครับ นานแล้วผมลืม feel แล้ว อุลตร้าไลท์นี่เบา ตีง่ายตัดได้ตบได้ top ได้บล็อกได้ อันนี้ยาง เม็ดยาว OX ที่ชอบใช้นะครับ Kingdom Pips ตาเว่ยนะครับ เหมือนกันนะครับนี่ปกเหมือนกัน มอริโซเม็ดสั้น ที่นิยมของนิตกุนะครับแล้วก็วารัน เม็ดสั้นที่นิยมของสปินลอดครับ1615ยางเม็ดยาวไม่มีฟองน้ำที่ ขายดีของแบรนด์ดับเบิลฟิชนะครับปลา2ตัวนะครับ บิ๊กสแลมพูดไปแล้วบาราคูด้า นาเดียสเป็นยางที่เหนียวนะครับ ยางเหนียวของนิตกุเหนียวจริงๆครับ บาราคูด้า S1 ตอนนี้ผมใช้อยู่นะครับ พุ่งหมุน FS Desperado อันนี้เป็น ตาด็อกเตอร์นะ เม็ดยาว เลียด ทรายนะครับ อินโนวาพูดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เลเวียธานนะครับปลาใหญ่ของสปินลอส ตีดีมากผมได้เข้ารอบรายการ101ด้วยตัวนี้ ตีดีมาก อ่านเกมยากมากคู่ต่อสู้ FXS ก็คล้ายๆ MXP นะครับ MXD นะครับ แต่มันจะ เร็วกว่านิดนึงครับ แมนตราเป็นยางใหม่ของสติก้านะครับที่ H นี่ก็เป็นความแข็งนะครับ ออกแบบคล้ายทรงอินเดียนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่ มอกาดใช้นะครับ ทีเนจี้05ไม่ต้องพูดถึง นุ่ม แรงลงตัว Geopatin ก็พูดไปแล้วนะครับ แอนซอสเป็นยางเหนียวแต่ว่าฟองน้ำมัน หลุดจาก ฟองน้ำมันหลุดจากยางง่ายนะ เอสซอยเยอร์โอ้ ยางในตำนานของ ปีเตอร์คาสันหลิวเกอร์เหลียง ยางเม็ดยางผมพูดไปแล้ว G77 เป็นยางเหนียวไม่ค่อย พุ่งของจีน เอิร์ธก็เป็นยางเหนียวนี่ตระกูลนี่ยางเหนียวมูนสปีดนี่จะพุ่งหน่อย ของ จีนเหนือครับ อินโนวาผมซื้อบ่อยมากเลย กับเนี่ยกับ ต้าเว่ยนี่3888ดีนี่ ซื้อบ่อยมากมูนสปีดเหมือนกัน ซื้อบ่อยซื้อบ่อย ตาไลท์ 3-4 แผ่นแล้ว อันนี้ผมได้ปกมาผมยังไม่เคยลองเล่น original เอามาหน้าเป็นยางกลางๆนะครับ ปั่นนิดหน่อยบล็อกได้ แต่ตีไม่ค่อยแรง ทวิตเตอร์นี่เป็นยางเหนียวของจีน ตระกูลจีนเลยจิกลูก ลัสเตอร์เป็นยางเม็ดสั้นของดูนี่ผม คิดว่าผมเล่นไม่ค่อยได้ มันจะแรงก็ไม่แรงจะเบาก็ไม่เบานะเล่นยาก บีดิเปอร์ก็เป็นยางหมุนบุกของยิงนะครับ เอโซ F1 สุดยอด แรงพุ่งท็อปสุดยอด ไซคิงเป็นยางตระกูลฟองน้ำญี่ปุ่นยางจีน แต่ว่าก็เหมือนมันไม่ค่อยพุ่งนะครับมันก็ถูกๆนิดนึง 300-400 จูปิเตอร์ก็คล้ายยางจีนเหมือนทั่วไปเหมือนกันนะครับ ทีนารอสอันนี้พวกเหนียว อันนี้ โพลียูเรนัสยางเม็ดกึ่งของหินเหอผมเล่นไม่เป็นเลย จบข่าวครับคุณNoomChristianPingpong ครับ